อันนี้ริวตันนะครับลุงเขาว่าเสียงกลางครับ
เลย เสียฟัง
ไปต่อจากปลาไหนมาเนี่ยลุง
ต่อมาฝากหวย หลังบ้านเนี่ย ไปอ่ะ
วันนี้มาดูพะเนียดบ้านลุงนะครับ
ใช้มืดเกิน
ฮะ
มาดูพะเนียดบ้านลุงครับ
เบา
เอา ผมไม่ชอบลงหนัก
เนี่ยที่ลุงเขาทำหัวเศร้าอยู่อะ
นั่นแหละเนี่ยไปต่อเท้าได้เลยเนี่ยต่อเท้าได้เลยมีไอ้นี่ให้ไปแล้ว
หัวเศร้า โอ้ เออดีเว้ยคนนี้
เนี่ยไปทำไปต่อเท้าได้ปุ๊บสวมเลยต่อได้
ตีไว้ด้วยนะของลุงอะ
ตีไวอันนั้นตีไวเลยแต่ว่าคันไอ้นี่มันไอ้นี่เฉย
ตี
ครับ
มันฉีกใช่
ติดดีด้วยใช่ติดดีลุง
นิดเดียวมาเปลี่ยนได้อะขันหนึ่งไม่กี่บาทหรอก
เพราะว่ามันไอ้ตรงเนี้ยมันแตกกันลงตรงเนี้ย มันตี
แต่
ตีแตกใช่
ทำไว้แล้วก็ไม่ได้อันนั้นเลย
ดันเอาง้างนะ
ทำไว้แล้วก็แขวนไว้แขวนไว้ก็เผื่อว่าใครมันมา
อ๋อคือทำไม่เลยใช่ไหมลุง
อุ้ยทำไว้เลย
นี่เป็นท่าไหนวะเนี่ย
ทำไว้ว่าใครมัน
นี่ไง
อันนี้หรือเปล่า
มาก็จะได้เอาไปเลย
เออใช่
ไม่เอาขึ้นได้ไหมเลย
นี่ดันขึ้นมา
อ๋อ
ดันมันขึ้นไปที่
เฮ้ยนี่เท่ว่ะ
เออเท่ สวยเลยแหละโธ่ลุงก็ทำไปเลย
มันต้องลูกแหละเนี่ยอันนี้ก็มัน
ลุงก็ทำไปเลย
ทีนี้คือว่าทำไว้แล้วก็เวลาใครมาก็
นี่นะครับตรงแบบนี้นะครับผม
มาเอาไปได้เลยอ่ะคือไม่ต้องมารอ
ใบ
ครับ
เท่าไหร่นะลุงเดี๋ยวเพื่อ
800
800ครับผมถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจก็
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เนี่ยขึ้นเนี่ยมันชิดหน้าเห็นไหมมันชิดหน้าหมดแล้วนกไม่เกลียดเนี่ย
คือโทรมาได้นะครับเพราะว่าผมก็
อืม
มันชิดหน้าแล้วเข้ามาแล้ว
เออแต่มันไอ้นี่ดีนะ
ใช่
เรียบหน้านี่เนี่ยเหมือนกัน
เนี่ยดู
นกมันไม่น่าเกลียด
ใช่
โดนเข้าตีไปนั่น
ลุงเพราะว่าลุงเขาทำไว้เผื่อคนเขาถามซื้อก็ได้เอาไปได้เลยเพราะว่า
ได้เอา
เผื่อบางทีฝ่าเขาทำเสร็จแต่ละใบมันนานหน่อยไง
ใช่มันหลายวันทีนี้คนมาถึงมาเดินอ้าวลุงมีเมียมามีเอาไปเลย
ใช่ใช่ ว่า สนใจทรงโบราณถามได้ครับผม
ใช่
ทรงโบราณเนี่ย
สมโบราณนี่นะมันติดดี
ใช่ใช่
เราอยากจะไปหาทรงสมัยใหม่ต้องไปหาที่อื่น
ผมว่าทรงโบราณหายากลุงเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยได้ทำกันแล้ว
โอ้ ใช่ผมไม่ทำแล้วก็
ใช่
น่าจะไวนะ
ดัดแปลงเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนไอ้นี่
ใช่
ลองไหม
ห่างๆหน่อยไว้นะมึง
ลองเหยียบมันดูดิ
โห
โอ้ย
<laughs> ไวมากนี่นะครับหัวเศร้า
ไว
ตายลูกเดียว
เออ
ถ้าพลาดจะตายหมดเลย
แต่หลังนั้นก็หมาน
ใช่
โอ้ยเอาไปนี่ไปทางปานบุรีเนี่ย4-5
นี่นะครับ
ลูกแล้ว
เป็นวิถีโบราณครับของคนแก่
เนี่ยนะ
ทีนี้แบบนี้แหละ
ครับผม
ไปอ่ะ
เสียบปุ๊บต่อกับหัวเส้าได้เลย
หัวเส้าเราไปดึงก็ไปเสียบ
แล้วหัวแบบนั้นลุงคือลุงไม่ได้ทำขายไหมลุงไอหัวแบบ
หัวไม้ไผ่อะ
หัวไม้ไผ่
ไม่ใช่หัวแบบที่ว่าลุงเขาใส่
หัวเล็กอะ
หัวเหล็กอ่ะใช่
หัวเล็กอะไรร้อย
มีไหมลุง
มี
มึงดู
หัวเล็ก
ว่าเราแต่เผื่อมึงชอบ
หัวเล็กอะเดี๋ยวเอามาดู เลือกที่หัวมือหัว
มันจะเหมาะดีว่ะ
หัว
อุ้ยเหมาะ
ชอบแบบเนี้ยเลย
เออ มันดูคลาสสิกดีนะ
อืม
เดี๋ยวถอดข้างล่างออกเดี๋ยว
เนี่ย
เหมาะ
โหนี่มาทำอย่างนี้สำเร็จเลย
เจ๋งว่ะ
ว่าเอาของลุงนะป้ากูว่า
เออสวย นี่นะครับพะเนียดทรงโบราณครับผม ดูกันไกล
ไอ้ตัวนี้มันไม่ยากหรอกเนี่ย
แต่เนี้ยชอบตะข่าย
แต่มันยากตัวพาเวลาใส่เนี่ยเวลา
ใส่มีดใบเนี่ยนะฮะ
ทำนี่เนี่ยทำนี่เนี่ย
นี่โอเค
โอ้สวยเว้ย
เวลานั่นเราเอาไม้ขนาดเนี้ยสวมปุ๊บเจาะสลักปุ๊บเข้าทีเนี้ยไปต่อเยอะ
อ๋อแล้วก็ไปสวม
หัวละร้อยใช่ไหมลุงปะนี้
หัวลอย
หัวละร้อยนะครับ
เพราะมันต้องพา
ใช่ใช่
มันต้องใช้ไฟทั้งนั้นแหละ
โอ้โหแข็งปักเลยเนี่ย
ไอ้นั่นต้องถอดออกเพราะว่าไปชัก
อันนี้เอาไว้
ตะกุม
กระชากกิ่งครับ
นั่นแหละกิ่งไม้นะ
กระชากกิ่งได้
ยังไม่มีใครมาจับไอ้ริวตัวนี้เลยอะ
สวยสวย
ก็ได้ฮะ
เนี่ยตัวเนี้ยดูเลยซื้อเลือกเขียวเขียว
แกมมาลุงแกมไหม แกมใช่ไหม
จะเอาตันไหมล่ะ
เมีย
ตันลุงมี
ไหน
นั่นน่ะ ตันหนึ่งเลยละ
เป็นเสียงไหนลุง
เสียงกลาง
เดี๋ยวลุงขอดูด้วย
เสียงกลางเสียงริวอะ
เดี๋ยวดูริวตันลุงด้วย
ที่ลูกนี้โคตรไว
ใช่ไงไหวลุงเนี่ยไหว
มันฟาดจนแตกแล้ว ใช้ยากเหมือนกัน
นี่นะครับมากับเตียนได้ครับผมมาดูพะเนียดลุงครับ
ฟาดไวมาก
โอ้ไวมาก
ไวไว
มาดูเอาไปลองเล่นสักลูกครับผม
แต่ตัวนี้มันก็มันเปลี่ยนได้ไหมล่ะคันฟาดมันใช่
ทำไม
ฮะ
ปะ มันเปลี่ยนได้ใช่ไหมล่ะ มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยออกได้แล้ว
ลองถามลุงดิว่า ลุ งเพื่อนผมก็ถามว่าไอ้คันฟาดนี่คือเปลี่ยนได้ไหม
ฮะ
ไอ้คันฟาดอย่างเงี้ยคือซื้อไปเนี่ยคือเปลี่ยนได้ไหม
ได้อะไรร้อย
ไม่มึงก็ถามเขาดิ
อะไรร้อยเนี่ย
อันนี้ริวตันนะครับลุงเขาว่าเสียงกลางครับ
อะไรร้อย เสียบาง
ไปต่อจากปลาไหนมาเนี่ยลุง
ต่อมาฝากหวย หลังบ้านเนี้ย
นกเหนียวใช่ไหม
โอ้เหนียว
โอ้ ต้องห่วงหรอก
ลุงนี่สุดยอดนะผม
หล งนกไม่ได้ดีไม่ดีจริงไม่ได้กินมัน
แต่ว่าลุงเขาสุดยอดนะนกตัวนั้นก็เหนียวนะไอหนึ่งกุ้งเสียงใหญ่ที่ว่าเราไปดูนั่นโอ้โหนกก็เหนียว
เหนียวเหนียว
นี่พวกเอาไปหมดแล้วนะ ซื้อไปหมดแล้ว
ใครคนที่ไหนมาเอาไปลุง
นี่พวกก็จะมาดูไอ้สองกุ๊กแกไอ้สองกุ๊กอยู่นะ สองกุ๊กขาย3,000
สองกุ๊กอะไรลุง
สองกุ๊ก
แกมสาม
นกต่อไม่แก้ไม่แก้
นกต่อ
สองกุ๊กแกมอ๋อ
โอ้ต่อกินมันไม่รู้อะไรเลยนั่นนะต่อมันนี่ก็ไปต่อติดมา
ทีนี้นกใหม่ละลุง
นกฝึกได้แล้วนะกุมแล้วกุม
ฝึกได้แล้วตัวนี้
โอ้โหแน่นอนนะ
แล้วได้มาไม่นานหรอกนะกุม ขูวอดวอดอยู่
เฮ้ยสวยนะเว้ยดัดขนสวยดีป่ะ
มีเสียงเล็กอยู่ตัว
ริวเหมือนกัน
ริวตัน
นี่เหรอ
ปล่อยแตกดีริวตัวเนี้ย เนี่ยกำลังกุมเลยอุบปิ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 บเลยต่อได้ไม่นานนี่เอง
ถึงครึ่งปีไหมลุงตัวนี้ โอ้ยขึ้นไวอะลุง
ยังไม่ถึงโอ้ยไหวยิ่งกว่านั้นยังมีเลย
ใช่ใช่ได้ เสียงกลางล่ะ
ลุงตัวอะไรอะลุงริวเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ขายตัวละ1,300นี่นั่นแหละ
โอ
โอ้โห
้ ย
ตันเลย
รับประกันตันเลยไหมลุง
เนี่ย โธ่เนี่ยริว
โอ้
สิ่งเล็ก
ยแตกบนงามด้วย
แต่งเนี่ยแตกง่ายไหม เนี่ยริว
แตกบนงามนะครับ
สวยไหมเนี่ยริว
โอ้โหสวยเว้ย
เราว่าริวคือริวเราไม่ริวก็ไม่ริว
จดคูไม่ลุงสักสองตัวนี้
จดหูป้าไม่รู้แต่ว่าไอเนี่ยมันขู่มันคุมทั้งคู่
เดี๋ยวลองดู กลุ่มทั้งคู่คือ
มันคุมทั้งอยู่ทั้งคู่แหละ
ขนเป็นนกเก่านะ
อืม
ขนนกมันเปลี่ยนขนแล้ว
นกมันเริ่มนั่นแล้ว
ใช่
ต้องออกมาห่าง
เอาเว้ย โอ้
มา
โห
มาดูปิบเลยตัวนั้นนะ
เออ
ริวตัน หาไม่ได้หรอกบางคนเขาบอกว่าต่อแป๊บได้ว่าริวตัน
ใช่ฮะ
ไม่ใช่เราต้องดูก่อนว่านกมันตันหรือเปล่า
มาต้องมาลุ้นมานุ่นนี่เนี่ยอีกนะ
มันต้องมาลุ้นเนี่ยเสียงเล็กนี่เสียงกลาง ริว เนี่ยสกุกเนี่ยนกต่อ
อืม
เนี่ยนกต่อ โอ้ต่อกินไม่รู้อะไร นกต่อเก่าๆพวกเขา มาถึงก็ไม่มีนกต่อมีนกต่อเอาแต่นกต่อกันแหละโอ้หมด
ตอนแรกลุงนกเยอะมากเลยนะ
เยอะ
โอ้โหเยอะ
ขายหมดแล้วไม่มีแล้วมีแต่นกใหม่
ตามจริงนี่คันลืมแล้วนะ
ใช่
โอ้เสียบแส่ไปขันที่ไหน
ที่มา
เดี๋ยวรอดู
นี่มันก็กุมอยู่ กุมทั้งคู่มันแหละ
น่าไปไว้ฝั่งนะ
ปิด
ใช่
อยู่ทันเงินออกหรือเปล่า
ไปไว้ใครก็ได้แหละผมไม่ได้ว่าห้ามใครนะไปไว้ใครก็ได้ไป ใครมาดูเงินถึงก็ไป จบแค่นั้นเอง นกกระทงกระทาลุงยังขายหมดเลยหวานเทินเด็กมาซื้อไปเกียบหมื่นนะนกกระทา
โอ้
เด็กที่ไหนครับลุง
ขาย เด็กตาถล่มตัดไปยอด
โอ้
โอ้อยากเล่น
อืม
อยากเล่นมาก
เล่นกัน
โอ้โหผมมาเห็นนกกระทานี่โอ้โหตอนแรกตกลงราคาตัวใหม่ไว้ตัวนี้ ตกลงไว้ 4,000
เออ
4,500 ผมมาเห็นนกต่อไม่เอาเลยบอกโอ้ยนกต่อแพงนะนกต่อตัวเกือบหมื่นละ
เออ เอาเลย
มันไม่เคยได้ถามเลย
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาแฟนนี่ขันแฟนนี่ขันเดินหิ้วนกขัน
เรียบร้อย
เอาไปเลยยกไปเลยทั้งกงเลย แต่ตัวนี้ไม่ขายแล้วต้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันเล่น
เก็บไว้ใช่ไหมลุงเก็บไว้
มันเล่นเพราะไอ้โน่นมันมาค้ำเพราะนกต่อมันค้ำแล้วอันนี้พอมันมาเห็นมันก็
รอ
มันชอบตัวค้ำคือว่าเราก็แนะนำว่าเวลาซื้ออย่าไปซื้อนกไม้นกขา นกมันยังไม่ได้หัดลุงก็บอกว่ายังไม่ได้หัด
ครับ
แต่ขันลำขันทั้งวันแล้วเนี่ยกี้มันเพิ่งหยุดไป ขันทั้งวันแต่ลุงก็จะเอาไปต่ออยู่ เนี่ยผมตกต่อนั่นก็เอาเนี่ยไปต่อ ขันดีขันทั้งวันขันตั้งแต่เช้าเย็นตั้งแต่เช้าเย็น เปิดไฟตอนไหนขันตอนนั้น ลุงได้มาไอ้ริวเนี่ยก็ซึ่งปั๊บใส่กรงขู่วอดเลย
เนี่ยนะ
ริวนี่แหละตัวนี้เล็กนะ
เสียงเล็กนะ
เสียงเล็กกันแหละพอใส่กรงนี่ขู่วอดเลย
ลายมันเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ลายพอลายมันทีเดี๋ยว
เฮ้ยหลายสวย ริว
ลายมันเอาเรื่องอยู่
หลายไอ้นี่หลายสั้นไอ้นู่นหลายยาว
อืม
ดัดถ่ายตัวนี้อีกตัวด้วย
ตังเฮียขอตังค์มีได้ไหม
แต่นกสองตัวเนี่ยมันสวยคนละอย่างกัน
เดี๋ยวจะ
ใช่ใช่สุดละอย่าง
ดูเลยดีนะไอ้นี่เป็นนกนวลไอ้นู่นออกจากแดงๆเห็นไหมแต่ริว
คือมึงชอบตัวนี้นะเสียงเล็กนะ
สวยทั้งสองตัวดัดนะ
แต่มันสวยคนละอย่างมันสวยทั้งคู่เลย
ใช่ใช่สวยคนละอย่าง
ไอ้ริวแก้มนั่นก็เด็กที่บ้านเนี่ยมันเถียวต่ออยู่มันต่อไม่ติดมันต่อมาเป็นปีแล้วมันต่อไม่ติดพอตอน บ่ายๆมั้งลุงก็เอานกต่อไปแย่ โอ้โหมันเพาะล่อนตอนเช้าไปต่อมันทิ้งแหละมันไม่เข้ามาเยียบเลยทั้งที่นกต่อเนี่ยพอตอนเย็นออกไปด้านหลังมันแล้วก็ไปแฝนตุ๊กตาโอ้โหปลามันจะมาแบบว่ามันเหินมาเลยบินเข้าร่วมพืชโดนจะติดอยู่แล้วถอยออก ปุ๊บมันโดดอยู่ล่างหูที่มันเรียกเอาเรียกเอานกต่อก็ค่อยๆเรียกค่อยๆเรียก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 โดดขึ้นไปอีก ทีนี้ไม่ต้องออก ล่วง
เรียบร้อย
ลุงเคยเจอนกเหนียวมากสุดเนี่ยคือลุงนั่งเฝ้าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ว่าจะเอาสักกี่โมงล่ะ
ลุง
เนี่ยลุงไปต่อวันนี้ตั้งแต่เช้าเย็นเที่ยงอ่ะ นั่งลุ้นอยู่นั่นแหละ
ยันเที่ยง
เย็นเที่ยงอ่ะบ่ายโมง
มันเหนียวยังอะลุง
โอ้ ยไม่เคยง่วงเคยเนี่ย บางตัวเอาแค่เที่ยงบางตัวเอาแค่บ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่ง ติดก็ติดไม่ติดก็กลับแล้วมันไม่ไหวแล้วท้องมันลั่นแล้ว
อยู่ข้าวอยู่ข้าว
หิวข้าว แต่พอเย็นไปทำเกี้ยเดียว
โอ้ เหมือนแบบมันคาใจกันอยู่
ติดทีเดียวเลย
โอ้แสดงว่ามันเป็นสูตรลุงนี่ว่าเราได้สูตรแล้ว
นกอะ
เหมือนแบบให้มันเถียงกันนั่นน่ะ
ถ้าสมมติมันเข้าร่วมเราอยู่ตอนเช้าอย่างเงี้ย เราไม่ กลับมากินข้าวพอบ่ายประมาณ3 โมงเอาแค่พุ่มเดียว3 โมงไปเสือกเลย พอไม่ได้ยินเสียงนกต่อปุ๊บเลย
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันคาใจกันตั้งแต่เช้า
มันห่วงมันห่วงมันห่วงทิน
เหมือนแบบคาใจกันตั้งแต่เช้าแล้วคือเถียงกันนานอ่ะ เออแสดงว่าได้สูตรแล้วลุง
แล้วติดแน่นอน 100% ต่อเย็นจะติดดีกว่าตอนเช้า
ได้สูตรแล้ว
ตอนเช้านี่นกผมลกๆกันเดี๋ยวมันลงที่นี่นี่มันไม่ขึ้นมานกต่อมันก็พักไปเรื่อยเพราะตอนเย็นมันจะเข้าที่นอนนกห่วงที่นอนด้วย และยิ่งต้นไหนที่มันเกาะขันด้วยนะไปเสือกมันต้นนั้นแหละ เนี่ยนกต่อเนี่ย นกต่อ
ย่ามดุดีนะ
นะ
เนี่ยไอเนี่ย ตัวแดงๆเนี่ย
สวย ริวเนี่ย
เนี่ยเอาไปพอมันนั่นหน่อยพอคนมันแก่ดีนะออกฝึกได้เลย ก็ซื้อไปอีสานก็มา
มันต้อง พวกอีสาน
บริษัทมันเคยมาซื้อชุดแรกเพื่อนเลยมาถึงปั๊บนี่บอกราคาหิ้วไปเลย
มาจากไหนลุง มาเขามาจากไหนลุง
บอกว่ามาจากอีสาน มันเดินทางมาเอาเลยแหละ มันบอกว่าที่ไหนมันไม่ซื้อก็บอกนกมันไม่ใช่มีที่เดียว
อ่า
ก็บอกว่าไปที่อื่นก็ได้ไม่ต้องมาเนี่ยไม่เอา มาถึงมาเดินทางมาเลยมารถปิกอัพอะ
ครับ
มาถึงมาเอาเลย เอานกตัวเดียวด้วยนะมันไม่ใช่เอาอะไรตัวเอาตัวเดียว
ตัวเดียว
พอดีวันนั้นเอากุกเดียวคุกพวงให้ไป กุกเดียวคุกพวงให้ไป
คูควง กุกเดียวคูควง
เดียวคุกพวง
ผู้อากันเลย
ควงกี่คำมาลุง
ที่บ้านก็มีนะเดียวคุกพวงสองคำสามคำ
สองคำสามคำ
นกยังเกินจากนั้น
แต่ทางอีสานมันหายากไง
คน
ว่าง
นกบางคนนะเขาเลี้ยงแค่กุกเดียวคุกพวงสองสามแค่นั้นแหละเขาไม่จะเอา4 5 6 7โอ้ นกเรียกกุกใส่กุกขันใส่ขัน เรียกใส่กุกเขาห้ามเลี้ยง บางคนเขาก็บอกว่านกเป็นนกมงคลมาอะไรมั่งอย่าไปเชื่อ
อ๋อคือ คือ ขันหนึ่งกุกเรียกใส่กุกนี่คือห้ามเลี้ยงใช่ไหมลุง
ห้ามเลี้ยง
ทำไมนกเป็นไรลุง
ไอ้คนเรามันดื้อ ไม่รู้ คนโบราณโบราณเขาก็ห้ามเลี้ยง
อ๋อคือเขาห้ามเลยใช่ไหม
เขาว่ากันมาตั้งนานแล้วนะ
มันมากันตั้งนานแล้ว
อันเนี้ย เออ
นี่บางคนรุ่นใหม่หาว่านกมงคลมั่งนกอะไรมั่ง
เออ
เนี่ยเลยมันทำให้นกขาย แต่ว่าต้นสายปลายเหตุอ่ะเขาไม่ให้เลี้ยง
คือตำราเขามีอะนะ
นกใส่กุกไอ้นกเรียกใส่กุกอ่ะ มันไม่มีตำราที่ไหนหรอก นี่เล่นมาตั้งอยู่โรงเรียนป.2 อะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่น นี่เราไม่อยากจะนั่นกับใครไอ้ ใครจะว่าไง
เรื่องของมึงอะ
ของเขาตามเรื่องเขา
เราเรียกของเราใช่ไหม
เอาของเราดีกว่าถ้าลองพิจตำหนิน้อยเดียวคือไม่เอานกอะ
สมัยลุงตอนเด็กๆนี่คือคนเล่นเยอะไหม
ตอนสมัยลุงนั่นเดินตาม ปูนี่ คนเล่นยังไม่ถึง10 คนเลย แล้วนกคนนี้เลือกได้เลยจะเอาเสียงไหนล่ะ
อ๋อ ต่อง่ายกว่านี้นะ
โอ้เราต้องง่าย
ต่อง่ายกว่านี้ใช่ไหม
ง่ายกว่า
สมัยนี้คนมาเล่นเยอะนะ
แล้วนก
ผมเล่นเยอะนกมันขยายพันธุ์ไม่ทันแล้ว
ต่อ
แล้วก็ไปเคยไปเจอด่างตวงด่างทั้งตัวเลย ขาวโพลนเลยแต่ต่อไม่ติด เอานกขึ้นไม้มันก็ขึ้นแต่ว่าพอลงดินมันก็ลงดินแต่นี้บังเอิญน่ะเราไปแอบเขียงมันผิด
อ๋อไปอยู่ใกล้มัน
ห่างแบบนี้แบบนี้นะมันเดินกินน่ะแล้วอีกตวงสร้อยรอบคอ
อืม
โอ้
สร้อยรอบคอเต็มเต็มเลยไม่มียุกยิกเลยนะ
ครับ
รอบคอเหมือนกับเราแฟนพระงั้นสวยเลยส่วนเนี้ยสวย เห็นครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลยตั้งแต่นั้น
เห็นที่ไหนมาลุง
นกนั่นตั้งแต่สมัย ตกหลายปีแล้วมั้ง30 กว่าปีแล้วมั้ง สมัยก่อนนี่เขาไม่เคยมีแค่เล่นนกกันนะก็หลงเดินตาม ปูนี่อ่ะปูเขาเล่นนก นี่เขาก็เก็บนกต่อเขาไปตวงเฉยทันใจทันใจโอ้โห ต่อไปแต่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง4-5
ไม่ทันใจ
ตัวกลับบ้านได้
ชื่อทันใจ
โอ้โห
ตัวน้อยเดียวนะเนี่ยเท่าไอ้ริ้วนี่ละ
ทันใจจริงนะ
โอ้โห แฟนมันเนี่ยลองมาเรียกแป๊บเดียวติดแป๊บเดียวติด
อันนี้กระโดดขึ้นมาเลย เออ
คนฟังเนี่ยเขามาขยืมไปต่อข้างบ้านเขาแหละ ติดเหมือนกันแหละเดียวติดขอขาดเลย
โอ้โห
โอ้
เขาก็พูดไม่ออกเลยเขาเลิกเล่นเลยเอาเลย
สงสารนกอะนะ
เก่ง นกเก่งโอ้โหนกตัวเก่ง เนี่ยสีเดียวกับตัวนี้เลยยังจำได้ทุกวันนี้เลย
สีแดงๆเนี่ยนะ
เสียงแดงอะ
สีเดียวไอ้ริวนี่เลยละ สีออกแบบไอ้ริวนี่เลยละสั้นห่างน้อยสร้อยสั้น
ให้มันโอนมาให้เรา
สวย
ห่างน้อยสร้อยสั้น
ไอ้ตัวนี้มันก็สวยนกไอ้ริวตัวเนี้ย นกข้างบ้านเนี่ยสวยเนี่ยตรงนี้หลังบ้านเนี่ยเดินไปเนี่ยแล้วก็อ้อมหลังบ้านเนี่ย แค่แย่นกต่อพนกต่อขันนั้นบินทั่วเข้าเลย พอไอ้นกต่อนี่พุ่งหลงเพละติดเลย
ไอริวอะแล้ว
ริวรู้
ไอริวตัวเสียงกลางกับเสียงเล็กอันไหนได้มาก่อนลุงเสียงเล็กได้มาก่อนล่ะ
เสียงเล็กได้มาก่อน เสียงนี้ได้มาที่หลังกลาง แต่คุมหมดเลยทั้งคู่
ขนมันสวยทั้งคู่นะแต่ว่าแค่มันสวยคนละแบบนะลุงนะ
ว่าไอ้หนุ่มมันออกแดงไอ้นี่มันออกนวล
ใช่
นกอะแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันออกสีกำแดงกำนวลอยู่นกตัวกลาง
เนี่ยมันไม่อยู่บ้าน
สองกูแกมแกมเนี่ย
ก็คู่แกม
เป็นนกต่อใช่ไหมลุง
หัดต่อแล้วแต่ยังไม่ติดหัด
อ๋อยังไม่
มันไม่
ต่อแล้ว
ติดใช่ตัวนี้
อยู่แน่เลยเนี่ย
กรงนี่อย่างนี้นี่ลุงซื้อที่ไหนมาเนี่ย
เขาให้มา
พวกกรงนี่แม่งเราไม่เคยเห็นเลยนะ
ขอเพื่อนมาเพื่อนมันเอามาให้ลูกนึง
กรงทรงโบราณเนี่ย นี่นะครับสองคู่แกมครับผมนกกำลังหัดต่อครับผม กำลังเอาดีใช่ไหมลุงตัวนี้
เอาดี ลุงไม่รู้
อะไรนกต่อนี่เหรอ
จะเอายังไงก็ได้
ไม่อันนี้นกหัดใช่ไหมลุงหัดนกหัด
ไอ้เดี๋ยวหัดนกหัดตัวนกหัด
สองกุ๊ก
นกต่ออยู่นู่น
อ๋อ
<laughs> นกต่อลงมาแล้ว
สวยนะตัวนี้นะ
กูกูอยู่นั่นแหละ
แหมหน้าเป็นเสียงกลางหน่อยนะแหม
เออ
นะตัวมันสวย ตัวมันอ้วน
มันเสียงไม่ใช่ว่าเสียงเล็กเลยนะเสียงกลางๆเสียงเล็กนะ
เสียงหวานๆนะ
มันว่าแหละ
เออเขาชอบ
ลุงนั่งขวางโอ้โหมันเรียบ
เลยเสียงหวาน
ตอนมันเรียกเนาะโอ้โหมันเรียกมันเกิน ต่อได้หลังบ้านนี่
หลิวตัวเนี้ยล่ะ
อยู่ตรงนี้
<laughs> น่ารักกว่าหน้าตานะ
ๆราคาสูงก็ต่อไหม
อันนี้ริว
แล้วแต่คนชอบ
อันนี้ ริวตันเสียงกลางครับอันนี้เสียงเล็กครับผมแล้วก็อันนี้เป็นนกหัดครับผมสองกุ๊กแกมๆหน่อยครับกำลังเอาดีเลย
ริ้วเสียงกลาง กลาง
สวยมากตัวนี้
หลงไม่งั้นนะมันหยิบหมุนเนี่ยดิ้นแต่หา
นิ่งด้วยนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งด้วย เสียงมันหวานหน่อย เมื่อเราแปลกหน้าด้วยไง
ไม่ใช่หรอกเพราะนกอะถ้าบางคนนะนกมันจะดิ้นตูมตามตูมตามแล้วนกถึงนกไม้ก็จริงอะแต่ว่ามันก็ยังดิ้นแต่นี่มันไม่ดิ้นนะ
อ่าใช่ ใช่
มันเริ่มเชื่อง
อืมมันนิ่งนิ่ง
นิ่งหมดแล้วนก
โอ้นิ่งจัด
ปกติเนี่ยไม่คุ้นหน้ามันก็ดิ้นแล้วนะนกหลายๆปี
โอ้ยมันดิ้นแล้วนกอะ
สวยนะดัดตัวนี้นะ
สวยสวย
สวย
นี่ลุงรอคนมาเอาตัวมา1,500เนี่ย1,500อยู่ในบ้านตัว
นกอะไรลุง
1,500 นกเขาไม่รู้หรอกพอมันขันไปแล้วมันข
ริวเลยลุง หูยาวเลย
ูไปเลย มันเรียกกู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 มันขันดี
นุ่นเลย
มัน
อะไรดีวะเก่ง
แต่ว่านกกูนี่
ไอฉุนแม่งไม่ตอบ เป็นเรื่องละไอฉุนนะ
เออสวยเนี่ย
สวยสวย
สวย
ลายมันสวยนะ
ลายมันสวยสวยทั้งสองตัวแต่ว่ากูชอบตัวว่าตัวมันเตี้ยไอ้เนี่ย
เออเนี่ยทรงมันได้อะ
เตี้ยตัวใหญ่ๆใช่
หุ่นมันได้อะ
ตรงมันหัวปีเนี่ย ตรงสวยมากตัวนี้
ลองดูก่อนนะ
นี่
โอ้
ขี่นี่ก็เท่าปูหรอก
ขึ้นง่ายนะขี้ใหญ่ๆเลยว่าใช่ไหม
ง่าย นะ
โอ้ยขึ้นง่ายเนี่ยขี้เบลเลอร์เลย
เพราะมันขันไปแล้วมันขู่
เนี่ยลุงไหวก็ได้ลุงเดี๋ยว
เฮ้ยจะดูไปเนี่ยหรือดูนก
เดี๋ยวดูนกเดี๋ยวลุง
จะดูนกด้วยดูวิเนียด้วยพร้อม เฮ้ย เอา
อันนี้นกหัดหรือนกอะไรลุงอันนี้
ฮะ
ตัวเนี้ยนกหัดหรือว่านกอะไรลุง
ยังไม่หัด
นกอ๋อกลุ่มเลยใช่ไหมกลุ่มเลยใช่ไหม
ไม่ไหว เนี่ยที่ว่าจะมาเอาอยู่1,500เนี่ย
กลุ่ม กูแม่งหัวมันใหญ่
มาเมื่อไรก็ ทำไมมาก็ไม่ขาย
อันนี้เป็นนกคารมนะครับผม เรียกครูครับ
สวย
เสียงไหนลุงตัวนี้
เสียงกลางเสียงค่อนข้างไปใหญ่ๆหน่อย
เสียงกลางไปใหญ่ครับ กี่กุ๊กกันลุง
กุกเดียว
กุกเดียว โอ้โหขนมันทีดีนะให้ดัดนะ
อืม
โอ้สวยๆเยอะแยะเลยนกในบ้าน
ขี้ก้อนเบลเลอร์เลย
ตัวสวยๆหนึ่งสร้อยแตกสองดอกสวยสามหางยาว กำลังคุมเลยนกอะ
สวยมาก หลิวตัวนี้โอเคเลยสวย
อืม
สวยมาก
ลุงก็ได้ริวแกมมาอีกตัวริวแกมก็คูแล้ว
เหมือนหูช้าง
แต่มันแกมเยอะไอ้นั่นมันแกมเล็ก
ดูดิเหมือนหูช้างเลย
อืม
เฮ้ยไอ้เพชรไอ้ฮากูจะฟังนกมั้ง นี่ท่ะ
ที่นี่ตัวแดงดีวะ
แดง
ว่าตัวมันแดงอยู่
เดินออกตัวแดง
ไหน เนี่ย
เออ
ยัง
ขนมันส้มๆแดงๆนะ
แต่ยังไม่แดงเท่านกกูนะ นกกูแดงด้วยนะเออนั่นนะ
ไอ้ฉุนตอบแล้วไง
นกพันนั้นนะถ้าสมมติว่ามัน
ต่อไหม
ตอบ
ต่อมันเริ่มต่อติดเมื่อไหร่นะโอ้โหทีนี้แหละมันแหละ
เออจัดดิจัดดิ
เราไม่ได้ติดอะ
ไอตัวไหนนะครับ
ตัวเล็กนู่นแหละตัวหลิมนู่นแหละแรกจะฝึกเลยนะ
เนี่ยเหรอครับ ทำไมถึงทำไม
ก็ยังไม่ได้ฝึกอะ
อ๋อยังไม่ได้ฝึก
เลยซุ่มเก็บไว้ก่อน ฝึกไม่ไหวเรา
ไปต่อได้มาจากไหนปะลุงป่ะเนี่ย
หนา
ไอเนี่ย
นกปลานี่อยู่ชายห้วยนะ
ชายห้วย
ชายห้วยชายห้วยเนี่ย
แสดงว่าชายห้วยนี่คือถิ่นเป็นต่อเลยใช่ไหม
ต่อ ลุง ไปต่อทินตวงตวงตวงแค่นั้นแหละลุงไม่เอามากหรอกเอามาไว้ดูมันว่าตัวไหน
อ๋อว่าที่ไหนใช้ได้
ทินมันขึ้นไหวไม่ไหว
อ๋อเออใช่
แต่ไอ้ตัวเนี้ยพอใส่กรงปั๊บขูเลยดูเนี่ย
ลุงเขาเหมือนกูเลย อ๋อได้มาถึงนี่ครูเลย
ใส่กรงขูเลย
โอ้แน่นอนมันขึ้นไวนะ
ต่อติดมาพอมาใส่กรงเนี่ยโอ้โหตั้งมันนี่ขูวอดวอดวอดเลยอีกตัวก็ขูสองกุก ต่อติดปั๊บมาใส่กรงคุยละสองกุก
ไอ้เหี้ยมันถามมึงอยากได้เท่าไหร่เขาเล่นเท่าไหร่กูยังไม่รู้
มึงลองถามมันดิว่าเขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่ บอกมันว่า
กูบอกว่าบอกตรงๆเออกูไม่รู้ราคานะ
กูไม่เอาละค่ะ เออ
ลองว่ามันเลยเพราะ
แข่งขันแล้ว
ก็ไม่มีราคาตายตัวหรือว่า
ต้องดูไอ้สองกุ๊กก่อนยังแขวนอยู่คันอยู่ไหม
ลุง
อ่ะลุงลองดู
เท่าไหร่ไม่รู้
ทีมันเคยขันอยู่นะสองกุ๊ก สีพนกบ้านนกปลามาเกาะนี่เลยเรียก
อ๋อ
ดู
ก็มาเรียกกันนกบ้านด้วยใช่ไหม
หมาว่า ริวตันมีสองตัวริวแกมมีตัวหนึ่ง เนี่ยตัวนั้นริวแกม ริวแกม
ครับเขาเล่นกันหลายบาทแน่เลยยายเจน
นะ
ใช่ไง
อืม
ริวแกมตัวเล็กนะ
เสียง ไอ้นี่
ไอ้นี่โตกว่า
โอ้โตไฟอีกฮะ
ไอ้นี่เล็กกว่า
เออนั่นเล็กฝ่าเนี่ยไอ้แดงบางเนี่ยเสียงเรียวแกมอ่ะ
โกโก้เนี่ย
ใช่เสียงมันเล็กฝ่า
โอ้ยลุงไปเที่ยวต่อไอ้พวกนี้ไปเที่ยวต่อไม่ติดนะลุงไปเที่ยวต่อ
อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยริวเนี่ย
ใช่ ไอ้นี่เสียงใหญ่ฟ้า
ไอ้นี่ใหญ่กว่า
ลุงก็บอกใหญ่ฟ้า
ริว แต่มาสู้น หมดแล้วนะ นกหมด วอดหูมันวอดวอด
เวลาดูนกใหม่อะลุงที่แบบลุงคัดนกเนี่ยลุงได้ดูไหมแบบดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยมีตำราไหมลุง
ดูอะไรมันดูดอกมันสร้อยมันแค่นั้นแหละ สร้อยมันแตก ดอกมันสวย นกอะอย่าห้าดอกเหลียว เอาดอกตุ้มๆสวย
ครับ
แล้วนกจะขึ้นไหว ลองเอาดอกแล้วแหลมเปียกตามคนปีกมันนะขา
อ๋อ
สร้อยหายมันแตกๆหน่อยถึงมันแตกไม่มากกว่ามันแตกนก
ครับ แล้วตอนนี้ลุงไปต่อแถวป่าไหนอยู่ตอนนี้ลุง
ตอนนี้หยุดอยู่
หยุดอยู่
ออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เนี่ยผมชวนเพื่อนอยู่เนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากไปต่อกับลุงดูสักทีโอ้โหเห็นลุงหมานแล้วเกินต่อได้นกเต็มบ้านไปแล้วเอาจริงๆลุงอันนี้นกเหนียวแล้วผมมาต่อกันยังไม่ได้สักตัวเลยนะ
เดี๋ยว ถ้ามาเดี๋ยวลุงจะพาไปต่อโรงเรียนหลังโรงเรียนวังยาว
เออ
หลังโรงเรียนวังยาวลุงได้มายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครูวอด
น่ามา เออน่าไปมึงเอางี้ป่ะมึงว่าวันไหนลุงเขาอยู่บ้านอยู่แล้วเรามาต่อเนี่ย
ต้องวันหยุดอาทิตย์หน้า
เอออาทิตย์หน้าก็มาก็มาแต่เช้าเลยมาหาลุงชวนลุงเข้าไปก็ไปต่อด้วยกันเลยเราได้ไปต่อกับลุงเขาด้วยเราไม่เคยไปต่อกับลุงเขาเลยอย่าหาความรู้เขากับเขาไปด้วยเรื่องของเรื่องอะ
โน่แล้วไปเลี้ยว ยูเทิร์นข้างแมคโครแล้ว วิ่งเข้าไปซอยหน่อยหนึ่ง หลังโรงเรียนเลย
ครับ
วันนั้นนกใหม่ไปต่อมาสองปุ๊กเหมือนกันแล้วนกใหม่ยังไม่เคยต่อเลย
ครับ
โอ้โหพอได้ยินนกปลาในรถมันเรียกเขาเอาไปแย่แค่นั้นเลย โอ้อัดกันไปอัดกันมาเร็วอ่ะ
ใช่ยาก
สามปุ๊กแกมเยอะแยะปะเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะริว
ทุกวันนี้ผมเล่นกันเพียบพับ
โอ้
ต่อนกรู้หมดแล้ว
โหมันเล่นกันเยอะ เนี่ยมันเพิ่งมายึดวันสองวันนี่ละมั้งนกอ่ะนอกนั้นมาก็ทุกวันนกอ่ะ นี่ริว
น่าริวขันอยู่ในบ้านครับผม
ริวแกม
อยู่แกมเตียงเล็ก
ไป
เออไอ้ดัดเดี๋ยวเขาเอาตะข่ายให้ลุงถักก็ได้จ้างลุงก็ถักเอา ลุงสวัสดีครับลุง
อ้าว
ครับเดี๋ยวครับครับสวัสดีครับ